ครับผมกับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผม Jackkiy นะครับ เป็นที่ทราบกันดีในเมื่อต้องเรียกว่าก่อนหน้านี้นะครับผมเราได้ทำการจัดกิจกรรมนะครับ แจกเหยื่อให้กับทาง FC ของเรานะครับ ในรอบนี้เรามา 8 รางวัลนะครับ มี 8 รางวัลในวันนี้นะครับ เราจะมาทำการสุ่มผู้โชคดีของเรานะครับ Real Time กิจกรรมของผมนะครับ ถูกจัดขึ้นใน Facebook ส่วนตัวของผมนะครับ ซึ่งผมก็เขียนเอาไว้นะครับว่า
โยโยโย่ผม Jackkiy นะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วย มาแล้วสำหรับกิจกรรมของเราการแจกเหยื่อกบยางพาเจ๊งและกบยางอื่นๆสำหรับน้องๆหนูๆทุกท่านที่อยากจะได้กัน วันนี้นะแจ็คพาเจ๊ง JKF เรามาแจกให้แล้ว กิจกรรมง่ายๆ เพียงแค่คุณคอมเมนต์ในโพสต์ Facebook ของผมว่า ผมนี่แหละเกย์ตัวจริง คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นรับไปได้เลย อย่าลืมเข้าไปในหน้า Facebook ของผม แล้วไปร่วมกิจกรรมกันนะครับเอ้ย ไม่ไหวแล้วอยากได้จริงๆ
และผมต้องฝากติดตาม Facebook และ TikTok ไว้ด้วย กิจกรรมผมจะบอกรายละเอียดอีกทีนะครับ
มาแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับผมต้อนรับสงกรานต์จากทาง JKF น้ำแตกแจกเหยื่อครับผมก็นี่นะฮะมีรางวัลที่ 1 ก็เป็นกบยางพาเจ๊ง3รางวัลที่ 2 ก็เป็นนิกอามันโด3ก็นิกครับ4ก็ของค่ายอะไรก็ไม่รู้ลืมแล้วแล้ว5ออสเพชรบุรีและที่สำคัญนะครับก็คืออันดับที่ 6 นะครับผมยักษ์ยางแก้คันนะครับเด็กหลายคนชอบมากสำหรับกบยางตัวนี้นะครับก็ไม่พลาดนะครับที่จะเอามาแจกเช่นเดียวกันนะครับส่วนรางวัลที่7นะครับนั่นก็คือกบยางโลกันนะครับของไทยสตรีทนะครับผมก็สีก็จะมีตามที่ผมเขียนเอาไว้ในรูปภาพเลยนะครับ ทุกอย่างก็จะ อยู่ใน Facebook ของผมหมดนะครับ กิจกรรมง่ายๆ เพียงแค่คุณกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับสำหรับโพสต์ตัวนี้หรือ Facebook ของผมนะครับ และก็คอมเมนต์ว่าผมนี่แหละเกย์ตัวจริง คุณก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมแล้วนะครับผมรับเพียงแค่ 300 กว่าท่านเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะทำการปิดคอมเมนต์แล้วก็เอารายชื่อทุกคนนะครับไปทำการเตรียมตัวสุ่มสำหรับรางวัลที่ 8 นะครับก็จะเป็นกบยางฟีนิกซ์นะครับผมเป็นกบยางอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะครับของพลรัวนะครับผมก็กบยางที่ผมเลือกมาทั้งหมดนะครับจะเป็นกบยางที่เราเคยทำคลิปนะครับทำคลิปหลายตัวแล้ว ซึ่งผมมองว่ากบยางที่ผมเอามาลงเนี่ยคือมันดีนะครับและใช้งานได้ดี ผมก็เลยเอามาลงให้ ส่วนบางตัวผมยังไม่เคยลองเล่นนะครับแต่เห็นว่ามันน่าจะดีนะก็เลยเอามาให้นะครับผมเงื่อนไขของเราก็จะประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมแจกเหยื่อจากทาง JKF ก็ได้ความอนุเคราะห์จาก FM Fishing นะครับช่วยจัดกิจกรรมให้กับเราด้วยนะครับต้องขอขอบคุณพี่ฝ้ายด้วยนะครับสปอนเสื้อให้กับผมนะครับดีนะครับสำหรับเสื้อ FM Fishing นะครับ JKF กับ FM Fishing ก็ได้ทำการร่วมมือกันจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับผมรวมถึงเหยื่อนะครับที่ได้มาส่วนใหญ่ก็ FM Fishing เป็นคนสปอนให้กับเรานะครับสำหรับคลิปนี้เลยนะครับถ้าไม่มี FM กิจกรรมนี้ก็ค่อนข้างจะจัดขึ้นมายากนะครับผมในคอมเมนต์ผมก็จะเขียนเอาไว้นะครับว่าเงื่อนไขมีอะไรบ้างนะครับมาดูใหม่ล่าสุดของเรานะครับในใหม่ล่าสุดเนี่ยก็คือ อาจจะดูยากหน่อยผมต้องดูแบบทั้งหมดนะครับนี่เห็นไหมก็มีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์นะครับที่คอมเมนต์เข้ามานะครับตอนนี้ก็คือผมปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับปิดคอมเมนต์ไว้แล้วนะใช้เวลาเพียงแค่ 2-3 ชั่วโมงเองนะครับเราก็จะก๊อปชื่อของแต่ละคนนะครับแล้วก็เข้ามาที่เว็บอะไรก็ไม่รู้ครับเป็นเว็บสุ่มนะเป็นวงล้อนะครับผมก็จะเอาชื่อทุกคนนะครับมาวางไว้ใน list ใน list ตามนี้เลยนะฮะก็จะมาวางเอาไว้เดี๋ยวผมจะทำการใส่ชื่อ300กว่าท่านนะครับลงไปในนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมโอเคครับสำหรับคอมเมนต์ที่ผมจะไม่ขอรับนะครับก็คือคอมเมนต์ที่อยู่ข้างใต้นะครับการตอบกลับของคอมเมนต์ของผมนะครับที่มี5อันที่มี3อันตรงนี้นะครับบอกแล้วว่าให้คอมเมนต์แบบตามโพสต์ตามปกติไม่ต้องมาตอบแล้วก็จะมีคอมเมนต์ของผมนะครับที่จะอยู่ในนี้นะฮะส่งรูปอะไรให้ดูนะครับเพิ่มเหยื่ออะไรทั้งหลายนะครับซึ่งคอมเมนต์ทั้งหมดนะครับมันมีไม่ถึง300นะครับมันได้ประมาณ200กว่าคนเองนะครับที่ผมเห็นนะครับทั้งหมดก็ที่เราได้มานะฮะจะเป็น 200 กว่าเองนะครับผมทั้งหมดที่เราได้มานะครับจะเป็น290 คนนะครับที่เราได้รับมาที่ทำถูกต้องตามเงื่อนไขของเรานะครับนั่นก็คือการคอมเมนต์ผมนี่แหละเกย์ตัวจริงเฉพาะยอดเกย์ทั้งหลายนะครับผมอันที่จริงนะครับคอมเมนต์ก็คือผมไม่ได้ fix หรอกครับว่าจะต้องเป็นผมนี่แหละเกย์ตัวจริงอะไรอย่างนี้นะครับคือแค่คุณคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับแค่คุณมาคอมเมนต์ในโพสต์ของผมแล้วก็ติดตามผมแค่นั้นครับไม่มีอะไรเลยผมแค่ต้องการแค่นั้นครับแต่ก็คือกูหลอกพวกมึง นะหลอกให้พวกมึงยอมรับพวกมึงเป็นเกย์นะครับผมการจับรางวัลนะครับผมจะเริ่มตั้งแต่รางวัลที่8ไปถึงรางวัลที่1นะครับก็คือจะตั้งแต่อันท้ายไปถึงอันที่เยอะที่สุดนะครับเพราะว่ารางวัลที่1คือกบยางพาเจ๊ง3ชิ้นนะครับผมได้แก่สีดำสีส้มแล้วก็สีเขียวนะครับผมโอเครางวัลแรกนะครับคือรางวัลที่8นะครับสำหรับกบยางฟีนิกซ์เรามาหารายชื่อของคนที่จะได้รับรางวัลกันดีกว่าครับตามล่าเกย์ตัวจริงครับผมถ้าพร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลยดีกว่านะครับผม290ท่านนะครับผมกดไปครับ เรียบร้อยหมุนเป็นที่เรียบร้อยขอปิดตรงนี้ก่อนนะฮะโอเค คนที่โชคดีนะครับก็คือคุณสุภโชคนะครับผมก็เตรียมตัวเลยนะครับเราก็ได้สุดยอดเกย์ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่านแรกครับสุภโชคเตรียมตัวเลยครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอแคปเก็บไว้ก่อนนะครับโอเคลบออกไปนะครับต่อมาตอนนี้ก็เหลือ289คนนะครับผมครับผมในรางวัลต่อมานะครับสำหรับอันดับที่7นะครับท่านที่7นะครับนั่นก็คือกบยางโลกันครับผมเรามาตามหาผู้โชคดีของเรากันดีกว่าครับถ้าพร้อมแล้วก็ ลุยได้เลยครับผมปักเข้าให้นะครับปิดโอเคคนที่7จะเป็นใครนะครับ โอเคครับผมคนที่7นะครับคุณอรชรใช่ไหมผมอ่านถูกเนาะกูน่าจะใช่แหละไปช่างแม่งเหอะนะครับอรชรน้ำปลาหวานนะครับแหมเห็นแล้วหิวมะม่วงเลยกูก็ยินดีกับท่านที่7ด้วยนะครับสำหรับคุณอรชรได้กบยางโลกันสีดำไปนะครับผมเตรียมตัวรอผมทักไปได้เลยครับเดี๋ยวผมจะทักไปหาเกย์ทั้งหลายนะครับที่ถูกรางวัลนะครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็เหลือ288ท่านนะครับผมโอเคก็ผู้โชคดีอันดับที่6นะครับได้รางวัลที่ใครหลายๆคนอยากจะได้มากเลยนะครับนั่นก็คือยักษ์ยางแก้คันครับผมนะครับในฉบับสีเขียวใครจะเป็นผู้โชคดีในรายการนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วก็ปักเข้าให้เลยครับผม คนที่ได้นะครับสำหรับ รายการที่6นะครับก็คือคุณซันนะครับผมแม่สุดยอดเกย์ของเราอีกท่านหนึ่งเลยนะฮะสำหรับกบยางยักษ์ยางแก้คันนะครับโอเคครับผมผลต่อมานะครับอันดับที่5นะครับจะได้รับกบยางออสเพชรบุรีนะครับผมมาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับออสเพชรบุรีนะครับผมสำหรับเบบี้ก็อตนะครับผมเรามาตามหาผู้โชคดีดีกว่าครับตอนนี้เหลือ287ท่านนะครับถ้าพร้อมแล้วลุยเลยครับผมปิดไว้ก่อนนะครับผม โอ้โหฉลับไปนิดเดียวเองนะครับได้สีม่วงนะครับคนสีเขียวเกือบได้แล้วครับสำหรับคุณอะไรเนี่ยเคนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวชื่อเขาเฟซเขาก็อยู่ในคอมเมนต์ของผมนะครับขอโทษด้วยที่ผมอ่านไม่ออกนะครับกูไม่ได้เก่งอังกฤษนะครับผมแต่ใส่ปากคนกูโคตรเก่งนะครับ
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
ยินดีด้วยนะครับได้คุณเป็นสุดยอดเกย์นะครับได้ออสเพชรบุรีไปนะครับผมผลต่อมาครับผมตอนนี้เหลือ286ท่านนะครับผมรางวัลต่อมานะครับที่จะได้รับนั่นก็คือกบยางหนูแคระนะครับผมนะรางวัลที่4นะครับสำหรับเกย์คนต่อไปนะครับที่เราจะได้รับหนูยางแคระนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ลุยเลยครับผม สีม่วงนะครับผมสำหรับคุณพลกิจเหรอโอเคถ้าผมอ่านชื่อใครผิดขออภัยด้วยนะครับผมก็เป็นผู้โชคดีของเรานะครับได้หนูยางแคะนะครับสำหรับเกย์ท่านนี้นะครับผมยินดีด้วยครับคุณคือเกย์ตัวจริงที่ได้รับหนูยางแคะนะครับผมในรางวัลต่อมานะครับสำหรับรางวัลที่3นะครับจะเป็นกบยางทางค่ายนิกอามันโดนะครับผมและกบยางตัวนั้นก็มีชื่อว่านิกอามันโดบาร็อกนะครับผมก็เป็นกบยางคู่นะครับผมแม่รางวัลที่3นะครับได้เป็นกบยาง2ตัวคู่กันแล้วนะครับตอนนี้นะฮะเรามาตามหารายชื่อผู้โชคดีของเรากันดีกว่าครับสำหรับโอเคครับตอนนี้เราเหลือ 285 ท่านเหลือยังไม่กี่คนแล้วที่จะได้รับรางวัลโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ลุยเลยครับผมคนต่อมานะครับที่จะได้รับบาร็อกนะครับผม ATHTY นะครับผมก็ไม่รู้อ่านสะกดว่าอะไรนะครับกูไม่สนอยู่แล้วนะครับเรื่องของมึงยินดีด้วยครับคุณคือเกย์คนถัดไปนะครับที่ได้รับบาร็อกนะครับผมเตรียมตัวผมทักไว้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทักหาเกย์ทั้งหลายนะครับที่ได้รับรางวัลนะครับผมโอเคครับตอนนี้เราก็เหลือผู้โชคดีของเราทั้งหมด284ท่านกบยางต่อมาที่เราจะแจกนะครับนั่นก็คือดิกอามันโดนะครับกิ้งก่าคู่นะครับผมได้เป็นกิ้งก่าคู่เลยครับแหม2ตัวนี้นี่คือหล่อมากเลยนะครับผมจะเป็นสีดำกับสีม่วงก็มาสุ่มรายชื่อผู้โชคดีของเรากันเลยดีกว่านะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ลุยเลยครับ ได้สีแดงนะครับผมเราได้เรียบร้อยนะครับสำหรับยอดเกย์ของเราอีกหนึ่งท่านนะครับที่ได้รับดิกอาบาโดกิ้งก่าคู่นะครับยินดีกับท่านด้วยนะครับผมโอเคตอนนี้เราเหลือ283ท่านนะครับสู่อันดับรางวัลสุดท้ายนะครับเราจะต้องจัดให้งามๆหน่อยนะครับผมกบยางพาเจ๊งนะครับ3ตัวนะครับสำหรับผู้ชนะรางวัลอันดับที่1สุดยอดเกย์ของเรานะครับเอาไปเลยนะครับกบยางพาเจ๊งนะครับ3ตัวนะครับผมและที่สำคัญนะครับเหยื่อทุกตัวนะครับที่ผมได้ทำการสุ่มรางวัลและแจกไปนะครับเราจะมีของแถมให้นะครับนั่นก็คือสติกเกอร์แจ็คกี้แล้วก็สติกเกอร์ JKF นะครับอย่างละ1นะครับทุกคนได้หมดและคนที่ชนะนะครับไม่มีค่าจัดส่งไม่มีอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวผมออกให้เองนะครับขอเพียงแค่คุณนะครับส่งที่อยู่และก็รายละเอียดที่อยู่ของคุณมาให้ครบถ้วนนะครับเดี๋ยวผมจะทำการจัดส่งให้คุณเต็มที่กับกูโอเคนะถ้าไม่เต็มที่กับกูเดี๋ยวกูยึดรางวัลนะกูบอกไว้ก่อนกูยึดแล้วกูไปใช้เองด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็ได้ทำการอัญเชิญนะครับเจ้าพ่อของเรานะครับคุณอบตคำนะครับผู้ใหญ่บ้านนะครับอบต.อัมบาตคำนะครับผมมาให้เกียรติกับเราในวันนี้นะครับสุ่มรางวัลกับผู้โชคดีนะครับคุณอบตคำครับเป็นยังไงคุณรู้สึกไงบ้างครับกับการได้มาให้รางวัลที่1นะครับสำหรับยอดสุดยอดมหาเกย์ของเรานะครับ แหมต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะซึ้งเลยนะครับแหมควรครางกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านผู้ใหญ่บ้านอบตคำนะครับผมโอเคครับผมขออนุญาตเปลี่ยนชื่อนะครับเป็นจากสุดยอดเกย์นะครับเป็นมหาเทพนะครับ ก็นี่นะฮะเราจะได้สุดยอดของเราเป็นที่เรียบร้อยกดโอเคไปครับผมและรางวัลสุดท้ายนะครับสำหรับผู้ที่จะได้รับนะครับกบยางพาเจ๊งนะครับนั่นก็คือลุยครับผม อ้าวได้แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับคุณกนกพลเพิ่มลาบใช่ไหมเพิ่มลาบเพิ่มเฮ้ยกูไม่ล้อโทษกูเกือบล้อนามสกุลแล้วโอ้นามสกุลนี่เป็นอะไรที่ไม่ควรจะมาล้อเล่นกันนะครับผมนะครับสำหรับคุณกนกพลเพิ่มลาบนะครับเรียนกนกเหรอเรียบร้อยนะครับสำหรับคนที่ได้รับรางวัลกบยางพาเจ๊งนะครับ3รางวัลนะครับผมก็กิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับก็ไม่ได้มาบ่อยๆนะครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับแล้วก็ติดตาม Facebook ใหม่ของผมนะครับผมเพราะว่า Facebook เก่าก็บินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันยังพอแก้ได้อยู่นะครับก็พยายามแก้ไปเรื่อยๆนะครับระหว่างนี้ก็ใช้เฟซสำรองไปก่อนสำหรับคนที่พลาดกิจกรรมนี้นะครับก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมมาเรื่อยๆนะครับก็กิจกรรมนี้ก็มาแป๊บๆนะครับเดี๋ยวจะมีกิจกรรมใหม่มาครับและรอบใหม่นี้นะฮะอาจจะเป็นการแจกรอกตกปลานะครับผมอาจจะแจกรอกแล้วนะครับแล้วก็แจกเหยื่อนิดหน่อยๆนะครับแต่จะเน้นไปทางรอกมากกว่าและแน่นอนครับระดับผมนะครับเราไม่ได้แจกรอกธรรมดาครับกูจะแจก DC ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะครับผมใครที่เข้าร่วมกิจกรรมอย่าลืมมาคอมเมนต์ในคลิปนี้นะครับว่าคุณได้เข้าร่วมหรือเปล่านะครับสำหรับคนที่พลาดก็มาคอมเมนต์ก็ได้ครับว่าพลาดเพราะอะไรนะครับมึงอาจจะเกช้าไปนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับผมมึงนั่นแหละเกตัวจริง